นายแพทย์สราวุธบุญสุขนะคะรองอธิบดีกรมอนามัยบอกว่าสถานศึกษานะคะทั่วประเทศตอนนี้ที่เปิดเรียนเปิดเทอมแบบ onsite นะคะภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้เนี่ยกรมอนามัยขอเน้นย้ำสถานศึกษาให้ปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุกรณีพบผู้ติดเชื้อหรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไม่ปิดชั้นเรียนนะคะหรือไม่ปิดโรงเรียนนั่นเองมาตรการสำหรับโรงเรียนนะคะที่ไปกลับนะคะกรณีพบผู้ติดเชื้อให้ปฏิบัติดังนี้หนึ่งคือแยกกักกันที่บ้าน Home Isolation นะคะก็รักษาที่บ้าน หรือปฏิบัติตามคำแนะนำของสถานบริการสาธารณสุขนะคะสองคือพิจารณาค่ะจัดทำแยกที่แยกกักที่โรงเรียนเป็น School Isolation นะคะ
ครับ
โดยคณะกรรมการสถานศึกษาหน่วยงานสาธารณสุขและกรรมการคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดนะก็จะดูแลในเรื่องของ School Isolation นะคะสามจัดรูปแบบการเรียนการสอนอย่างเหมาะสมค่ะโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีอาการแล้วก็สี่ทำความสะอาดห้องเรียนชั้นเรียนสถานศึกษาและเปิดเรียนตามปกติทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะเน้นย้ำสถานศึกษาจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสมค่ะผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและผู้ติดเชื้อเว้นระยะห่างอย่างน้อยๆเนี่ยสองเมตรนะคะโดยโรงเรียนประจำก็มีอีกมาตรการหนึ่งนะคะก็คือเน้นมาตรการ Sandbox Safety Zone in School ค่ะหรือว่า เอส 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 สามเอส
ครับ
เนี่ยนะคะกรณีที่มีผู้ติดเชื้อหนึ่งให้พิจารณาร่วมกับหน่วยบริการสาธารณสุขทำ
ครับ
School Isolation และพิจารณาร่วมกับหน่วยงานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ค่ะหรือว่าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะคะกรณีที่ไม่มีอาการหรือว่ามีอาการน้อยนะคะจัดการเรียนการสอนได้ตามเหมาะสมค่ะเว้นระยะห่างนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยไม่น้อยกว่าสองเมตร
ครับ
งดกิจกรรมการรวมกลุ่มกันด้วยนะคะ
อืม ครับ
นั้นเน้นการระบายอากาศโดยปฏิบัติตาม ยู พี ดี เอ็ม เอช ที เอ อย่างเคร่งครัดค่ะแล้วสองเนี่ยให้ติดต่อหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ตามระบบงานอนามัยของโรงเรียนนะคะและสามทำความสะอาดห้องเรียนชั้นเรียนนะคะให้เป็นไปตามมาตรการของสาธารณสุขและก็เรียนได้ตามปกติค่ะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรียนแบบไปกลับหรือว่าเรียนแบบโรงเรียนประจำนะคะกรณีที่มีผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำเนี่ยก็ให้เปิดภาคเรียนพื้นที่สถานศึกษาออนไซต์ตามปกติเลยค่ะปฏิบัติตามมาตรการ
ครับ
Universal Prevention นะคะแล้วก็ให้ประเมินไทยเซฟไทยด้วยนะแล้วก็เว้นระยะห่างของนักเรียนในห้องเรียนอย่างน้อยๆหนึ่งเมตรนะคะ
ครับ
นะคะกรณีมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยที่ไม่ได้รับวัคซีนโควิดค่ะตามแผนทางปัจจุบันเนี่ยทั้งมีอาการและไม่มีอาการก็แนะนำว่าให้กักตัวห้าวันและติดตามเฝ้าระวังอีกห้าวันด้วยกันส่วนผู้ที่รับวัคซีนโควิดนะคะครบตามคำแนะนำในปัจจุบันไม่มีอาการไม่แนะนำให้กักตัว พิจารณาให้ไปเรียนได้ถ้ามีอาการก็ตรวจ เอ ที เค ทันทีค่ะถ้าไม่มีอาการก็ให้ตรวจคัดกรองครั้งแรกและในวันที่ห้านะคะแล้วก็ตรวจครั้งสุดท้ายในวันที่สิบหลังสัมผัสผู้ติดเชื้อนั่นเองค่ะ